สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องไอ้ไหมสายปลาพาเที่ยวนะครับ EP นี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ของอ่างเก็บน้ำนะครับ อยู่ เทิงเขายายเที่ยงนะครับ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับโคราชนะครับ บริเวณก็สิมีกังหันลมใหญ่นะครับล้อมรอบเลยครับ แล้วก็มีหนองน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำไว้ถ้าใช้ยามหน้าแล้งนะครับเราฟังทั้งพุ่นก็สิเป็นกังหันลม ผลิตไฟฟ้า คือกันนะครับ หม่องนี้ครับพี่น้องครับอยู่หม่องนี้เพิ่นสิมีรถจักรยานให้พี่น้องได้เช่านะครับแล้วก็มีรถกอล์ฟนะครับ ให้ได้ขับชมวิวอ้อมหนองน้ำอ้อมอ่างเก็บน้ำนะครับ พี่น้องมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเบิ่งบรรยากาศได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมสิพาชมวิว จักหน่อยนะครับ พอดีผ่านมาทางนี้พอดีเลยแวะพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศครับ ลมก็ดีครับพี่น้องอากาศก็ โอเคอยู่ครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวแดดร้อนครับ ขออนุญาตใส่หมวกครับนี่ครับรถกอล์ฟมาแล้วครับ แบบนี้นะครับ มันมีให้พี่น้องได้เซากันนะครับผู้ใดย่างบ่ไหวนะครับจักรยานก็มีครับ ย่างชมวิวจักหน่อยกันครับ ครับพี่น้องที่เบิ้งคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ นะครับ บรรยากาศดีครับไปผมสิพาไปเบิ่งวิวครับ
ไม่ได้ถังขยะตรงนั้นนะ
วิวสวยงามครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยคือ เขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้น้ำก็ ลดแน่นะครับ แต่ก็ถือว่ายัง หลายอยู่นะครับสำหรับในความจุของเขื่อนนะครับ วิว 360 องศาครับ ถ้าพี่น้อง อยู่ใกล้นะครับ หรือว่าผ่านมาแถวนี้ ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้มาช่วงเช้านะครับว่าช่วงเช้ากับช่วงแลงนะครับ ถือว่ามาออกกำลังกายพร้อมนะครับ ถ้า มันย่างจักหน่อยก็ย่างเล่นอ้อมไปก็ได้ครับ หรือว่า อยากได้ความรวดเร็วก็มีจักรยานให้เช่านะครับแล้วก็ มีรถกอล์ฟให้เช่าพร้อมนะครับ โอเคครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องอ้ายไหมสายป่าพาเที่ยวแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ มีโอกาสผมก็สิมาถ่ายสถานที่งามๆ หม่องใดวิวงามๆ ผมก็สิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็ชีวิตการทำงานในแต่ละมื้อครับ โอเคครับ คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ